จัดกล่องให้เพื่อนด้วย ยก เธอยกเข่าสูงสูงมันก็จะผ่าน ถ้าเธอยกเข่าสูงจัดขาตรงๆ เอามา อย่ารีบอย่ารีบใครที่ยังไม่ได้ เดินก่อนเดินก้าวก่อน
ยากมากเลยครู